โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้
สิเฮ็ดอีหยังกำลังสิตายมันหูบ่ บ่ได้สนมือสัตว์วันดีไว้สิมีแห้งก็สร้างทองก็ไป ตามระเบียบเซตเอาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบางปานกระโดดกะหักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา โอ้ ว่าไงว่า
น้ำตาตกลงเจ้าจากบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจเขียนให้กักกักเบิดเราจักว่าจักไงก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จ้า
โอ้ยเมื่อเธอเพื่อสิคิดหอดให้ได้แต่กอดเสาเทียงแอบไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าบุคิดฮอดเขาโอ้ ยมันเจ็บเพราะปานที่ใจขาดพัดไปกับสายลมซา นิ้วหลุดไปคือว่าวที่เอาขึ้นบ่ได้ ให้เราก็ปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิ้นใส่เสียง มาเด้อควันเอ้ย จริงๆนุ๊กไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะแต่วันนี้ตามใจแฟนครับ ตามใจแฟนตามใจแฟน
เหมือนแต่งโดยไม่ได้นัดหมายนะ
ไปไปมา
น้ำตาตกลงเจ้าจากบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจึงมึงให้ตายไปจากใจเขียนให้กักกักเบิดเราจักว่าจักไงก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจจ้า
โอ้ ยเมื่อเธอเบื่อสิคิดพอได้แต่กอดสาวเทียนแอบไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขาโอ้ ยมันเจ็บเพราะบาดที่ใจขาดพัดไปกับสายลมซา นิ้วหลุดไปคือว่าวที่เอาขึ้นบ่ได้ ให้เราก็ปากสมัค จนน้ำตาไหลห้องเอินใส่เสียง มาเดินมา มาเด้อ ยังลืมแฟนเขาบ่ได้ก็เลยเข้าไปเสิร์ชใน Google อยากสิลืมแฟนเขาเหลือเกินต้องเสิร์ชหาคำว่าฉันได้ บ่อยากเหลือเศษซากความหักให้อูกอังคาอยู่ในหัวใจต้องเฮ็ดจังได้ จังสิลืมเจ้าได้ สักที แสดงวีด้วย สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ ให้
อะไรเมาเหรอ
สิให้นอนห้องไห้ไปอีกกี่ หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตัวชีวิต ก่อนที่บง คืนแห่งความเหงา จนอายเป็นโรคซึมเศร้าอาบเราแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย้ำอยู่เป็นโรคซึมเศร้าอาการบ่ปกติบ่มีหอดนาทีสิหายใจมง
พอแล้ว
เกิน อันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วผู้บอก
ทำไมคุณทิ้งน้ำหนักลงมาเยอะจังเลยมันหนัก เย็ด
ทำไหม
หลง
เขาทิมกูแล้วเขาทิมกูแล้ว สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ให้ สิให้นอนห้องไห้ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตัวชีวิต ก่อนที่วง คืนแห่งความเหงา จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้หมด คืนนี้ คันบ่มีดีกรีจนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้หมด คืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้ว บ่ ย้อนไอเมาดีกรีตอนเลยต้องกลายเป็นโรคซึมเหล้า
โอ้ยมันหนักอีหลี
ผมขอขอบคุณผู้หญิงคนนี้นะ ตอนที่ผม เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ เขาก็คอยเคียงข้างผมแบบนี้ตลอดเวลา ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน อันนี้นุกไม่ได้นัดกับปายมานะที่เมาเหล้าเมื่อกี้ คุณว่ามันเหมือนเมื่อปีก่อนไหม ที่เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่เมาเหล้าหรือเมาอะไรนะ คือนะครับเสียใจ อย่างหนึ่ง แล้วเรามาเจอกัน ปายก็คอยอยู่เคียงข้างนุกตลอดเวลา และนุกไม่ได้เมาพิษสุราหรือเมาอะไรหรอกนุกเมารัก นุกรักปายตั้งแต่นุกก้าวเข้ามาอยู่สิงห์มิวสิคเริ่มแรกแล้ว อะไรนะ เอามือออกมันไม่ได้ยินมันกล้อง จนถึงวันนี้แหละนุกก็ยังรักเขาเหมือนเดิมหรือว่ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่นุกก็รู้ในใจลึกๆเขาอ่ะ เขาก็รักนุกแหละแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ เขาเอิ้นว่ายังวะ ไม่ค่อยที่ แสดงออกมา เขาคิดอยู่ในใจเขาแต่เขาเคยช่วยเหลือนุกเขาก็คอยช่วยเหลือนุกมาโดยตลอด หอมแก้มหน่อยได้ไหม
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนหน้าเน่าเท่านั้นผู้ชนะ สวัสดีครับผม เฮ้ อยากจะให้กำลังใจพี่ชายพี่สาวหน่อย ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนหน้าเน่าเท่านั้นผู้ชนะอีกรอบได้ไหมครับผม ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนหน้าเน่าเท่านั้นผู้ชนะ ขอบคุณครับผมวันนี้ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมออฟสเตทฟัตนะฮะ เขาบอกว่า มาเซอร์ไพรส์หน่อย เซอร์ไพรส์ในที่นี้คือ มาให้กำลังใจพี่ชายและก็พี่สาว
อ๋อ
พี่ชายกับพี่ชายก็ได้
เฮ้ย พี่ชายพี่สาว
พี่สาวก็ได้ นี่พี่ชายนี่พี่สาว
บักพง
คือ พอบอกว่าเซอร์ไพรส์ให้กำลังใจเนี่ยผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยเพราะว่าผมมีความในใจอยากจะพูดกับพี่ทั้งสองอยู่แล้วนะครับ ก็คือช่วงนี้มรสุมชีวิตหรือเขาเรียกว่าดราม่าต่างๆเข้ามาหาพี่ทั้งสองนะครับวันนี้ยังไม่เจอกันเลยไม่ค่อยได้คุยกันเลย ก็คือผมไม่รู้หรอกว่าการขึ้นไปจุดสูงๆแบบพี่ทั้งสองคนมันเป็นยังไง แต่ผมรู้ด้วยแววตาและสีหน้าของพี่ในฐานะที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน หลังกลับจากคอนเสิร์ตหรือโดนเรื่องดราม่ามา พี่เขาแบบ มันไม่สนุกสนานเหมือนที่เราอยู่ด้วยกันเลย ก็อยากว่าบอกว่า ผมไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงแต่ผม อยากจะให้กำลังใจพี่ๆผมเป็นคนพูดน้อยพูดไม่เยอะหรอก แต่อยากให้กำลังใจว่าสู้ๆผมเป็นคนหนึ่งที่แบบมีความสุขมากเวลามาคอนเสิร์ตกับพี่ทั้งสอง ผมจะ อบอุ่นปลอดภัย มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น มาคอนเสิร์ตกับพี่ทั้งสองนะครับพี่ๆทั้งสองคนนี่ คงจะเวลายืนขึ้นหนึ่งครั้งเวลา ยืนขึ้นสักหนึ่งครั้งคนเห็นเป็นล้าน แล้วพี่สามารถสร้างความสุขให้คนเป็นล้านได้นี่คือพี่สุดยอดแล้วผมคนหนึ่งในนั้นที่มีความสุขมากที่ได้เห็นพี่ทั้งสองยืนอยู่บนเวทีแบบนี้นะครับผม ขอเสียงให้พี่ชายพี่สาวผมเลยครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
พี่นุ๊กนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ สู้มาก นั่งกินข้าวด้วยกันเนาะฟังเรื่องราวชีวิตเขาแบบผมไม่ได้ครึ่งเลยในแรงกดดันต่างๆพี่นุ๊กเขาผ่านมาเยอะ เรื่องแค่นี้คงจะจิบจิบหรือ คงปล่อยผ่านได้ในบางเรื่องนะครับเป็นคนแรกๆด้วยที่ผมแบบมีปัญหาอะไรต่างๆผมจะเข้าไปคุยกับพี่นุ๊กคนแรก แล้วก็ได้คำปรึกษาคำให้กำลังใจที่ดีส่วนพี่ปายผมมีโมเมนต์หนึ่งที่ เดี๋ยวมันคงถึงเวลาประมาณนี้คือตอนนั้นพี่ปายเป็นพนักงานออฟฟิศสิงห์มิวสิกเปิดใหม่ๆผมก็เดินไปขอปากกาออฟฟิศว่าจะไปแต่งเพลงหน่อย พี่ปายก็หยิบปากกาสีเหลืองมาให้อยู่ใน Facebook ผมโพสต์อยู่ ปากกาแท่งนั้นผมแต่งได้ประมาณ3เพลงนะครับเดี๋ยวคงจะได้ฟังกันว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ สู้ๆครับพี่ทั้งสองครับผมสู้ๆขอเสียงอีกสักรอบนะครับ เย้
ขอบคุณน้องชาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องชายมาก คือ อย่างที่น้องพูดนะครับเรา ตั้งแต่มีงานมาก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ แล้วก็อย่างที่น้องพูดว่าก่อนหน้านี้เราจะนั่งกินข้าวด้วยกัน คือเราไม่มีเงินนะครับช่วงนั้น เรานั่งกินทอดปลาแห้งที่พี่ๆ FC ส่งไปให้ เราใช้ชีวิตอยู่แบบนี้บางวันเราใช้เงินไม่ถึง10 บาท20 บาทด้วยซ้ำอันนี้ผมพูดความจริงนะ ถามพี่สิงห์ดูก็ได้ คือ เราสู้มาด้วยกันน่ะ แล้วก็ดีใจที่ น้องก็ได้มาณตรงนี้เหมือนกัน ขอบคุณมากๆครับมันอธิบายไม่ถูกแล้วก็ปลายด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เราสู้มานุกก็มีแรงกดดันหลายๆอย่างที่นุกสู้มาเหมือนกันออฟก็เหมือนกัน ดีใจ ดีใจขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ปรบมือให้กับน้องออฟด้วยครับ ไม่มันพูดเรื่อง ฮะ
โอ้
อะไร
เมื่อกี้มีพี่เขาตะโกนบอกว่าอย่าหายเด้อย่าหายเด้
ไม่มันคิดถึง
มา
คือมัน นุก ไม่รู้อ่ะ มันมีหลายคำที่จริงๆนุกเป็นคนที่จะไม่ค่อยชอบอ่านเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วทีนี้ มันเยอะมากไง แล้วนุกก็รู้ด้วยว่าปายก็ต้องมีความรู้สึกแล้วคำบางคำที่เราอ่านซึ่งมัน ไม่มีผลกับใจเราเลยอะไรประมาณนี้มันไม่มีผลดีเลยอ่ะ มันเหมือน เราสร้างเสียงหัวเราะใช่ไหม แต่มันเหมือนเขาไม่รักเราเลยอะอะไรประมาณนี้ บางคนนะ จริง
เอามา
ๆถ้าคนที่จะได้เห็นน้ำตาผมเนี่ยมันยากมากนะ ขอบคุณนะ
บอกคุณแล้ว เรื่องไหนที่มันไม่น่า รับรู้อ่ะคุณก็รู้ให้มันน้อยๆ
ผมก็เป็นคนคิดมากไม่ต่างจากไป แต่ว่า ผมก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่า ผมจะต้องดูแลไว้ปลายไง ซึ่งบางครั้งก็อาจจะอ่อนแอนิดหน่อยนุกต้องขอโทษด้วยพี่ด้วยนะ
โอ้ มีแต่ทุกคนให้เป็นกำลังใจคุณเสมอเนี่ย
ครับ
คุณสู้คุณต้องสู้ๆทุกคนยังสู้ๆคุณรู้ไหมว่าวันนี้ฝนตกอ่ะดูทุกคนอ่ะมาให้กำลังใจขนาดนี้ ไม่มีเหตุผลไหนเลยที่คุณจะต้องยอมแพ้ในวันนี้นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ๆที่มาในวันนี้ทุกคนครับฝนตกก็ยังมา แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ในไลฟ์ทางบ้านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ คือ นุกไม่ถอยแน่นอนเพราะว่านุกสู้มามาก นุกทนแรงกดดันมาเยอะเยอะมากแต่ครั้งนี้มันก็มีท้อบ้างเนาะมีท้อบ้างบางครั้งบางคำที่เราได้ยินมาอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ไม่เป็นไร มีพี่ๆที่รักเราเยอะมาก
มาไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเสียงให้คุณนุ๊กธนดลหน่อยได้หรือเปล่าครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้เรา มาร้องเพลงนี้เพื่อตอบแทนพี่ๆทุกคนที่มาในวันนี้แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณ
ครับ ให้กับคุณด้วย
ฮะ
ให้กับคุณด้วยกับผมและกับคุณทั้งสองคน
ให้กับคุณกับผมและกับทุกๆคน เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตของเราทั้งสองคน หนึ่งผลงานเพลงครับรักนะตะวัน
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานที่โยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ขอบคุณที่อยู่ข้างๆโดยตลอดนะ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย ที่ support น้องๆและปกป้องน้องๆตลอดเวลา
อ๋อหมวก
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานที่โยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน